ครับรายได้ทางที่2นี่ก็จะส่งผลถึงรายได้ช่องทางที่3โดยอัตโนมัติมาดูครับรายได้ช่องทางที่3ครับค่าบริหารทิมอ่อน30%เซทีมแข็งอีกรวมรับอยู่ที่50%เป็นแผนวิกตองมาดูครับรายได้ช่องทางที่สามมาอย่า mm. งไรเป็นไงเรารครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ รวมหุ้นนะครับผมยกตัวอย่างเป็นตำแหน่งบรอนก็มหุ้นครบ1น0 0พทีวีแบบนี้นะฮะัีวีก็คือคอยลูคะแนนนั่นแหละครับเราก็ส่งต่อความประทับใจพบแผนการตลาดของบริษัทดิสซันอัลฟราเป็นแผนใบนึ่งมีทีมงานซ้ายกับขวามาดูครับเริ่มจากตัวเราเราไปส่งต่อความประทับใจครับเราไปแนะนําคนที่หนึ่งของเราเข้ามาก็คือคุณเอคุณเอก็รับผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขาภาพอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับรูปร่างนะครับอาจจะทานผลิตภัณฑ์รับผลิตภัณฑ์คาทดีแบบเนี้ยหรือเป็นชาเ,เ,เป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทบิกซานัลทรายก็คือผมบอกได้เลยว่ายอดนะครับเป็นแบบพรีเมียมรวม,มุูลคบ1นึ่งพีแบบเนี้ยนะครับแนะนำเสร็จปุ๊บบริษัทเกิดยอดขายบริษัทก็โอนลิขสิทธิ์ค่าแนะนำให้กับท่าน200บาทท่านก็ไปแนะนำอีก คนหนึ่งครับอาจจะคนละหมู่บ้านก็ได้หรือคนละจังหวัดก็ได้ปรากฏว่าเป็นคุณบีคบุณบีเวลาเราไปคุยคุณบีรับโอ,อกาสคุณบีรับผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพทาเหมือนก,น,กนกันกับเราครับร่วมหุ้นครบ1000คะแนนนะครับบริษัทก็จะโอนลิขสิทธิ์ค่าแนะนาอีก200บาทให้กับเรานครับค่าแนะนาคุณ A กับคุณบีรวมๆกันแล้วรับอยู่ที่4 0 0บาทนี่เป็นลิขสิทธิ์ค่าแนะนา แนะค่าแนะนําตรงนี้ยังเป็นรายได้ของช่องทางที่สองอยู่ทางที่สามก็บอกว่าเป็นค่าบริหารทีมแผนวิสตองสังเกตว่าด้านซ้ายและด้านขวาตอนนี้เนี่ยหนึ่งพันซ้ายหนึ่งพันขวาคะแนนเนี่ยเท่ากันมีคะแนนเยอะไม่คือคําว่าทีมอ่อนก็คือคะแนนนอ้อยทีมแข็งก็คือคะแนนเยอะแต่ตอนนี้หนึ่งพันกับหนึ่งพันี่คือเท่ากันพูด<ฮ>เลยว่าอ่าทีมฝั่งในฝั่งหนึ่งเป็นทีมแข็ง ฟังไร้บางอย่างเ,เป็นทีมอ่อนแสดงว่าสมทีม A ทีม A นี่คือเป็นทีมอ่อนะครับก็จะเอา1,000 p พีวีไปคูณกับ30%ก็ได้เท่ากับ300เอาทีม B ไปคูณกับ20%ก็จะได้200รวมรวมกันก็คือ300บวก200ก็เท่ากับ500บาทนะครับตรงนี้ก็จะบาลานนะครับบาลานตรงนี้ตึ๊บนะครับซ้าย1,000ขวาน1น0่แบบนี้บาลานได้อีก อ่าร้อยบาทแบบนี้เราแนะนําคน2คนนะครับ A กับ B เนี่ยทาเหมือนกันกันกบเราเรารับเงินเข้าบัญชีอยู่ที่9 0้อยบาทให้เราบอกบอกไปเรียกบอกไปเรียกแบบนี้เหนการตลาดแบบนี้เราลงมาช่วย A กับ B ให้เขามีเราได้เหมือนกันเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายครับความสําเร็จของทีมนะครับคือความสําเร็จของเราใครเจอเราเขาโชคดีใครเจอเราเขา,บบเเา,ขาต้องรูนะ้เราก็เลย มาช่วยคุณเอคุณเออาจจะนัดผู้มุ่งหวังไว้เกิดจากการที่เราลงไปพื้นที่เป็นทำ house meeting อาจจะเป็นการนัดดอกก็ได้เอไปแนะนำเอหนึ่งเข้ามาแล้วก็ไปแนะนำคุณเอสองเข้ามาแเอห่ร่วมมุ่นครบ1,000งพันีเอสองร่วมมุ่นครบ1,000พัีแบบนี้ถ้าเกิดนะฮะเอแนะนำสองท่านทำเหมือนกันกับเราเขาก็รับก้ารหน เราก็มาช่วยคุณ B ให้เขามี B1 แล้วก็ B2 ครับคนละ1นึ่งคะแนนแบบนี้คุณ B ถ้าม so ีซ้ายมีขวาครบหนึ่งคะแนนแบบนี unt, ้เกิดจากการที่เขาแนะนําตรงนะครับเขาก็รับ9ก้าร้ยบาทส่าเกตง่ายครับเท่าที่ท่านฟังมาแผนการตลาดของบริษัทบิ๊กซานแอนฟานี่คือ เป็นแผนการตลาดที่ยุติธรรมในเมื่อ A รับ900 B รับ900นั่นก็คือรายได้ของเขาแต่ทีนี้เรามาดูรายได้ของเราว่าเราได้อะไรกับการสายงานที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่ามีคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่นะครับในชั้นที่2ในระบบแผนการตลาดนะครับเพราะชั้นแรกท่านดูตรงนี้ครับชั้นแรกนี่คือชั้นลูกตรง200บาทนะครับคือชั้นนี้คือ A และ B ชั้นที่2ในระบบแผนการตลาดเรียกว่าชั้น ลานครับชั้นหลานน่ครับเกิดขึ้นใหม่กี่ท่านครับท่านมาดูครับก็คือมีหนึ่งสองสามสี่คะแนนเกิดขึ้นใหม่หรือว่าสมาชิกเกิดขึ้นใหม่ใต้อของท่านแบบนี้นเขาก็จะมาคำนวณครับชั้นที่2คือชั้นหลานครับกี่ท่านหนะึ่งสองสามสี่สท่านท่านละสองร้อยบาทก็เป็นเงินอยู่ที่800บาทครับนี่คือเกิดจาก ลิขสิทธ์ชั้นหลานครับ4ท่านท่านละ200ก็เป็นเงิน800บาทด้านซ้ายครับคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือคะแนน A1 กับ A2 A1 1,000คะแนน A2 1,000คะแนนถ้าเปลี่ยนง่ายง่ายก็คือ2ลรหัส2,000คะแนนก็คือ2ลรหัสค,ครับฝั่ง B เกิดขึ้นใหม่ก็คือ B1 กับ B2 รวมๆกันแล้วก็เกิดขึ้น2ลรหัสเหมือนกันถ้าบาลานซ์ก็คือบาลานซ์ได้2ครั้งบาลานซ์1ครั้ง500 บาลานสองครั้งแบบนี้ได้อีก500ร้อยรวมรวมรับอีก1000นบาทครับชั้นที่2นี้รวมรับอยู่ที่1,800ับาทครับเราลงไปช่วยทีมงานช่วยองค์กรในหะ้เขามีรายได้ตัวเราก็ยังมีรายได้เขาเรียกว่าวินทูวินครับคือได้ทั้งหมดครับเขาก็ได้เราก็ได้ในเมื่อ A มีรายได้ B มีรายได้ เราก็ลงมาช่วยกันครับเรามาคุยกับคุณเอนะครับหน้าที่คือทอํายังไงให้ A1 กับ A2 มีรายได้เอหนึ 1, เขาก็ไปแนะนำํำยกตัวอย่างนะครับเป็นคุณ A3 กับ A4 เข้ามาแบคนละหน,นึ่งพันคะแนนแล้วก็เอสอก็ไปแนะนำ 5, 1, นเอห้าหนึ่งพันคะแนน a อหกหนพันคะแนนแบบนี้เอหนึ่ถ้าแนะนำซ้ายขวามาแบบนี้เขาก็รับเก้าร้อยบาท A 2ก็รับ900บาทในเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเรารับอยู่ที่1,800บาทคุณ A นะครับ <S <S เขาก็มารับ1,800บาทเหมือนกันกันกบเราคือมากก่อนมาหลังยุทธีธรรมครับคือเราเคยได้แบบไหนคนที่เดินตามหลังก็ได้เชกเช่นเดียวกันกับเราเหมือนกันนะครับเราก็ลงมาช่วยคุณ B มาคุยกับคุณ B ครับมาช่วยทางล่างอี่าหนึ่ง b 1 b 2แบบเนี้ยลงมาช่วยให้เขามีไรายได้ เขาก็ไปแนะนำเหมือนกันครับเป็น B3 กับ B4 เข้ามาครับคนละ1,000คะแนนแบบนี้ B2 ก็ไปแนะนำา B 5กับ B6 เข้ามาแบบนี้ร่วมหุ้นคนละ1,000คะแนนครับฝังนี้เช่นเดียวกันครับ B1 ก็รับ900 B2 รับ900ครับและ B ก็มารับ1 8 0 0บาท เช่นเดียวกันกับคุณเองทีนี้นะครับในเมื่อองค์กรเกิดรายได้นะครับอย่าลืมนะครับธุรกิจเครือข่ายยิ่งถ้าเราสร้างรายได้นะฮะใต้องค์กรนะครับองค์กรก็เกิดความตื่นตัวนะถ้าเขามีไรายได้เขายิ่งจะเกิดโมเมนตัมหรือก็แรงเหวี่ยงนครับเยอะขึ้นทีนี้มาดูไรายได้ของเรานะี่ยชั้นนี้ครับเขาเรียกว่าชั้นเลนนะราดละหนึ่งร้อยบาทราดที่เกิดขึ้นใหม่ครับชั้น ัน้นเหลียครับก็จะมี1 2 3 4นะครับฝั่งซ้าย4ท่านฝั่งขวานะครับก็คือ1 2 3 4รวมแล้วนะครับ8ท่านก็เป็นเงินอยู่ที่800บาทครับในเมื่อเราคำนวณลิษษษษขสิทธิ์ค่านะแนะนำไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาคำนวณในเรื่องของคะแนนทีวีที่เกิดขึ้นใหม่ด้านซ้ายเกิดขึ้นใหม่ครับเห็นไหครับ A3 A4 A5 A6 พันละ1 0 0 0พ PV รวมแล้วก็คือ4 0 0พ PV หรือ4 0 0พันคะแนนด้านขวาก็คือ B 3 B 4 B 5 B 6ก็เกิดขึ้น4 0 0พันคะแนนสี่ราคานะเขาก็จัดบาลานซ์จยังไงครับก็แบบนี้ครับ1 2 3 4นะครับ4คู่ครับบาลานซ์แบบนี้นะครับวิกสตองแบบนี้ครับคู่ละ5 0 0ร้อครับ,วร,บรวมๆแล้วก็รับอยู่ที่2 0 0พบาทครับ ก็คือ5-4-20รวมรับชั้นนี้อยู่ที่2,800บาทครับที่จะรับในชั้นที่3ระบบนี้เป็นระบบทานพลรงเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือถ้าเรายิ่งแบบช่วยทีมงานให้ประสคระบความสำเร็จยิ่งสินค้าของเราเป็นสินค้านวัตกรรมองค์รวมนะครับกินดีและบอกตอเห็นไหมครับบริษัทไม่มีการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ กินปากต่อปากกินดีแล้วบอกต่อไปเรื่อยบอกพี่บอกญาติบอกน้องบอกเพื่อนนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับในระบบเนี่ยช่วยเหลือกันทีมยิ่งพฤติกรรมองแฝนครับเราแบบเพชเมนต์นะครับหรือการพาวเวอร์ลีกนะช่วยกันแบบนี้ให้ทุกคนมีอะไรได้เห็นไหมครับทุกคนก็อยู่ได้ในตําแหน่งนี้นะฮะตำแหน่งที่หนึ่งคือตําแหน่งบอลเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดวันนี้ฟังนี้โอ้ออกหรือว่ายอดนะวอลลุ่มทีมซื้อทั้งองค์กร นะฝั่งซ้ายนะครับรวมทั้งหมดจะกี่คนก็แล้วแต่นะวันนี้ถ้าเกิดมีคนสัก15คนเกิดอ่ะผมยกเป็นผลิตภัณฑ์ EJF ผมยกตัวอย่างนะครับก็เกิด15คนร่วมหุ้นคนละ5ขวดนะครับก็จะเกิดยอดอยู่ที่75ขวดครับหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่รวมๆแล้ว15ละรหรือเป็นคะแนนอยู่ที่15 0 0 0พันคะแนนหรือทีวีแบบเนี้ย และอีกฝั่งนี้เหมือนกันครับจะก,กี่คนก็แล้วแต่นะครับฝั่งนี้ก็คือรวมรวมแล้วนะครับอาจจะถ้าเป็นทีเจก็75ขวดเหมือนกันแบบนี้ครับและคะแนนรวมมาฝั่งนี้ก็15 0 0 0ทน้ันีวีบริษัทเขาก็จะบาลานซ์ใจเขาก็จะมูคํานวณให้15 0 0 0ทันีวีซ้าย15 0 0 0ทพันีวีขวาก็คือ15รหัสซ้าย15ารหัสขวาก็คูณกับ500เข้าไปนั่นก็คือเป็นที่มาของวันละเจ00 5่าร้อยบาทครับถ้ามาทุกวันบริษัทก็คำนวณโบนัสให้ท่านทุกวันนะครับถ้ามาทั้งเดือนเลยนะครับก็คูณ30เข้าไปครับนี่ก็คือที่มาของเดือนละ2 2 5 0 0 0ับาทครับการสร้างรายได้ง่ายๆครับที่บริษัทบิก๊กซัน,นอันทรลายเกิดจากการที่กินดีแล้วบอกโตไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวองค์กรก็โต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 ,ต,ตไปเรื่อยๆทีนี้เรามาดูในตำแหน่งใหญ่ขึ้น เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดผมบอกงนี้แล้วกันเป็นตำแหน่งที่สามารถเป็นคานผ่อนแรงและสเร็จแบบก้าวกระโดดนะแล้วตัดสินใจครั้งเดียวครับทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจกับบริษัทวิกซันอฟลฟรายนะครับท่านต้องเลือกตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับนั่นก็คือตำแหน่งไดมอนด์นะครับตำแหน่งนี้ก็คืออยู่ที่7000คะแนนเราก็จะมีเงินคืนอัตโนมัติอยู่ที่1,200บาทท่านตัดสินใจลงตำแหน่งนี้หน้าที่ของเราก็คือขยายสาขาครับ ปรากฏว่าเราไปแนะนำคุณเอเข้ามาคุณเอครับร่วมมุ่นเป็นตำแหน่งไดมอนด์ครับแน่นอนเขาก็มีเงินคืนอยู่ที่1,200บาทแล้วก็ที่สำคัญสินค้าเขาก็ได้รับไปถ้าเคนดิ่ก็อยู่ที่3 5เราก็จะได้ลิขสินค้าแนะนำตรงนี้นะครับ200บาทเราก็ไปแนะนำอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นคุณบีคบีก็ร่วมหุ้นในตําแหน่งไดมอนด์เราก็จะได้ลิขสิทธิ์ค่าแนะนําอีก200ร้อยรวมรับครับในเรื่องของลิขสิทธิ์ค่าแนะนําก็คือ200ซ้ายสองอขวาก็คือ400แต่ต้แหน่งนี้ครับมาดูในเรื่องของการบราลานซ์ทีค่าการตลาดครั้งที่3ามนะตำแหน่งนี้คือ7จ็ดพันพีวีเจ็ดพันพีีซ้ายฝั่งนี้ก็คือ7จ็ดพันพีวีขวาสรุปแล้วก็คือ7รหัสซ้าย7รหัสขวานะก็คือเอา7รหัสเอาเอา7คูณกับ 500บาลานก็คืออันรับห0รบาท7คูณกับ500้เป็น3 5 0 0ันาครับรวมรรับอยู่ที่3,9 0 0บาทครับนี่คือรวมลิขสิทธิ์ค่าแนะนำไปด้วยทีนี้หน้าที่ของเราลงมาช่วยทีมครับต่อมาช่วยคุณ A ขอไปแนะนำา A 1เข้ามากับ A2 เข้ามาคนนี้ก็ลงตำแหน่งไดมอนด์คนนี้ก็ลงตำแหน่งไดมอนด์น Diamond, ครับเขาก็รับเหมือนกันครับก็คือพันสองนะครับในเมื่อ A ไปแนะนำเอหนึ่งกับเ2สองเข้ามาเขาก็รับ3,900เบาทเหมือนกันกันกบเราเห็นไหมผมเน้นย้ำในเรื่องของแขนการตลาดที่วิธีทมมาก่อนมาหลังได้เหมือนกันครับต่อไปเราก็ลงมาช่วยครับคุณบีครับให้เขามีรายได้เหมือนกันเขาก็ไปแนะนำบีหนึ่งกับบีสองเข้ามาเป็นตำแหน่งไดมอนด์คุณบีในเมื่อเขามีซ้ายมีขวานแนะนำบีหนึ่งและบีสองเป็นตำแหน่งไดมอนด์ เขาก็รับ3 0 0เก้าเหมือนกันในเมื่อ A อไรายได้ A เรียบร้อยไรายได้ B เรียบร้อยเราก็จะมาดูไรายได้ของเราว่าเราได้อะไรมีคะแนนเกิดขึ้นมา4ท่านนะเราก็มาดูครับแผนการตลาดชั้นที่2ก็คือชั้นหลังครับให้ท่านละ200คบาทอ่า A 1 A 2ก็บ B1 กับ B2 4ท่านท่านละ200ก็เป็นเงิน8 8 0 0บาทครับนี่คือลิขสิทธิ์ค่าแนะนำชั้นหลังครับาการบาลานซ์ครับ a1 และ a2 รวมกันแล้ว14,000คะแนนนะครับหรือ14ระหัสฝั่งนี้ก็คือ b1 กับ b2 ก็รวมกันได้14,000คะแนนหรือ14รลหัสบริษัทก็จะบาลานซ์จ่ายครับลากจ่ายแบบนี้ครับเห็นไหมครับ a1 รวมกัน14รหัสสายก็คือเอา14ไปคูณกับ5 0 0ครับได้นะครับเท่ากับ7,000บาทครับ แล้วรวมกับ800ขัข้างต้นก็คือเป็น7,800บาทนี้ครับทันที่2แบบนี้นะเขาก็จะบาลานซน์ก็จะรับอยู่ที่7,800บาทนนะทีนี้หน้าที่ของเาก็ลงมาช่วยครับใต้นะฮะใต้อันเดอร์ครับให้เขามีรายได้น,นะครับอย่างคุณ A1, A2, B1, B2 แบบน,นี้ให้เขามีซ้ายมีขวาเหมือนกันเป็นธุรกิจที่ส่งต่อ เหมือนถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างไม n ์เซ็ตครับระบบส่งตอ่อแบบถ้าคิดใหญ่ครับลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ร่วมหุ้นแบบตำแหน่งใหญ่ไปเลยแบบนี้นะครับเ1 A2 ก็มีก่อนใต้ล่างครับใต้คันเดอร์ขอๆนะครับก็คิดการใหญ่เหมือนกันครับเพราะว่าธุรกิจนี้สังเกตง่ายๆถ้าเราไปตำแหน่งไหนนะครับใต้อง์กรเขาจะเลือกตำแหน่งนั้นถ้า เช่นนั้นถ้าท่านอยากมีองค์กรที่ม,มีคนคิดใหญ่ท่านก็ต้องเป็นตําแหน่งที่ใหญ่ข้างนะครับเห็นไหมทุกคนเลยครับอาจจะเป็น a 3าม a สี่ a ห้ a หทุกคนก็เป็นตําแหน่งไดมอนด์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 แบบนี้ a นะครับในเมื่อซ้ายขวาเป็นไดมอนด์นะเขาก็รับ3ามพันเ a สมีซ้ายมีขวาเป็นไดมอนด์เขาก็รับ3ามพันในเมื่อก่อนหน้านี้เรารับ7,8็ดดครับ a ครับ เขาก็รับ7,800เหมือนก,นกันกับเราครับต่อไปครับเราก็มาช่วย B ว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้ B1 กับ B2 เขามีรายได้เขาก็ไปแนะนำอีกครับ B1 ก็ไปแนะนำา B3 กับ B4 เข้ามาคนนี้ก็เป็นไดมอนด์คนนี้ก็เป็นไดมอนด์ B1 ก็รับ3า0 0ันกาไม่พอครับลงมาช่วย B2 ครับขยายองค์กรก็เ,เป็น B5 กับ B6 เป็นตำแหน่งไดมอนด์ทั้งหมดเลย B2 ก็รับรายได้อยู่ที่ 3,900บาทก่อนหน้าน,นี้นะครับเรารับเท่าไหร่ครับ7,800 A ัรับ7,800 B ั B ก็รับ7,800ันเช่นเดียวกันครับชั้นที่3นะในระบบแผนการตลาดเรียกว่าชั้นเหรียครับ100บาทต่อละหับนี่กี่ท่านครับ1,2,3,4,5,6,7,8กนะครับลิขสิทธิ์ค่าแนะนำชั้นเหรียญก็คือ800บาทครับเรามาดูคะแนนที่เกิดขึ้นใหม่ครับ ทำไหน่มอนก็คือ7,000คะแนนครับเกิดขึ้นใหม่4ท่าน7 4 28ก็เป็นคะแนนอ,อยู่ที่28,000 PV ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับเกิดขึ้น28,000 PV 28,000 PV ก็คือ28ล้านก็เอา28ไปคูณกับ500นะครับบาลานได้28ครั้งก็จะเป็นเงินอยู่ที่14,000ครับถ้ารวมนี้ก็สิบค่าแนะนำเข้าไปก็อยู่ที่14,800 ร้อยบาทครับรายได้จากที่ท่านได้แรกๆก็สามห่นเกก็มาเจ็ดพันแปดชั้นที่3ท่านได้อีก1 4 8 0 0หม้บาทเพียงแค่ท่านขยายองค์กรขนาดแค่3มชั้นนะครับรายได้ท่านก็เยอะขึ้นมากเลยบางคนที่แนะนากินเก่งไม่ถึงเดือนรับรายได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นเป็นแสนแค่นี้เพราะว่าอุตสาหกรรมเครือข่ายครับใช้ความเก่งของแต่ละคนมารวมกันนะครับเป็นทีมนะครับถ้านะวันนี้ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายถ้าเกิด วันนี้เราขยายอกร์ไปเรื่อยจะ1ปี2ปีแล้วแต่นะครับฝั่งนี้ก็ขยายอรปไปเรื่อยจะมีกี่คนก็เร้่แตเถ้าวันนี้เกิดว่าฝั่งนี้ผมบอกว่าโออหรือว่าวัลูกทีมฝั่งนี้เกิดมียอดซื้อผลิตภัณฑ์คาริสามร้อยกองกรองละ200รคะแนนก็อยู่ที่60,000่นวีซ้ายฝั่งนี้ก็คือ 300กล่องเช่นกันครับอยู่ที่60,000ทีวีขวาแบบซ้ายครับเป็นรหัสก็คือ60รหัสซ้าย60รหัสขวาก็บาลานได้30,000บาทครับวันเดียวละรายได้วันละ30,000นะครับนี่คือเต็มแม็ a ซิมัมในตำแหน่งไดมอนด์แต่ถ้ามาทุกวัน,นครับบริษัทก็คูณ30วันเข้าไปนี่ก็คือที่มาของเดือนละ9,000,000 บาทครับยังไม่รวมรับรายได้แผน B อีกนะถ้ารวมรับรายได้แผน B ก็คือหลากหลายล้านบาทอยากให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังนะครับในเรื่องของแผนการตลาดของบรษิษัทอีสานอลายอยากให้ท่านตัดสินใจเรามาร่วมมือกันนะแล้วทำความฝันที่ท่านอยากได้ให้เป็นจริงครับพบกันวันละสามมือทุกท่านครับ